ระบบสังหารเทพ ตอนที่ สามสิบสาม ที่ตั้ง
นี่ไม่ใช่ความจำเป็นเร่งด่วน การสร้างตำหนักด้วยลำพังวรยุทธ์ฝึกฝนของพวกเราจะเทียบกับสำนักใหญ่ได้อย่างไร ยังต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าพวกเจ้าจะก้าวสู่ระดับจอมยุทธ์ ดังนั้นตอนนี้เพียงแค่ซื้อที่สร้างบ้านสักหลังเล็กๆ เพื่อให้สะดวกต่อการดำเนินงานและการสร้างเครือข่ายที่มั่นคงของพวกเราก็พอ
ถ้างั้นซักหนึ่งร้อยเหรียญทองก็คงพอซื้อบ้านหลังใหญ่ดีๆ ในตัวเมืองสักหลังได้แล้ว พวกเราคนน้อยอยู่กันอย่างอบอุ่นก็ได้นะเจ้าคะ จะได้ประหยัดเงินศิษย์พี่ใหญ่ด้วย เฉียวเฟิงส่ายหัวอีกครั้งก่อนจะรีบอธิบาย
พวกเราไม่ได้ต้องการบ้านหลังใหญ่ แต่เราต้องการสถานที่ที่เหมาะสม ผู้คนมิพลุกพล่านจนเกินไป แต่สามารถทำการลับ สร้างเครือข่ายรวบรวมข่าวสารได้สะดวก โดยมิต้องเป็นจุดเด่นของผู้ใด และที่สำคัญ หากมันมีประโยชน์ต่อการบ่มเพาะ ฝึกฝนปราณพลังของพวกเราก็ยิ่งวิเศษใช่หรือไม่
จากนั้นเฉียวเฟิงเปิดแผนที่เมืองแล้วชี้จุด พาลี่ถึงกับตกใจ เอาที่นี่แน่หรือเจ้าคะ หลี่กังมองตามราวกับไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ใด พูดคุยประชุมกันจบ ตอนนี้พาลี่รีบเดินออกจากห้องแล้ว นางเดินไปหาผู้ดูแลโรงเตี๊ยมที่พักแห่งนี้ แจ้งอยากขอเข้าพบผู้ดูแลสูงสุดของที่นี่ เพื่อสอบถามข้อมูลบางอย่าง จากนั้นไม่นานนางก็กลับมา พร้อมพาผู้ดูแลผู้มีฐานะพิเศษเป็นบ่าวของผู้มีฐานะสูงส่งของเมืองนี้มา ทั้งสองนั่งพูดคุยกัน โดยมีเฉียวเฟิงยืนอยู่ด้านหลังพาลี่ ท่านผู้ดูแล ข้าได้ยินว่าเจ้าของโรงเตี๊ยมอันดับหนึ่งนั้น เป็นเจ้าของโรงเตี๊ยมอีกหลายแห่งในเมืองนี้ ไม่ทราบว่าจริงหรือไม่เจ้าคะ พาลี่กล่าวพลางทำหน้านิ่ง
ใช่แล้วขอรับคุณหนู นอกจากโรงเตี๊ยมแห่งนี้แล้ว ก็ยังมีอีกหลายที่ทั่วอาณาจักร ลำพังที่นี่แห่งเดียว เราก็มีโรงเตี๊ยมระดับสูงห้าก้านดาวถึงสี่แห่งแล้ว มากยิ่งกว่าผู้ใดในเมืองหางมังกรสะบัดน้ำแห่งนี้ทั้งหมดเลยขอรับคุณหนู
ดี พาลี่พลางเอามือชี้ไปที่แผนที่ พร้อมรีบกล่าวคำ และที่นี่ใช่ที่ของพวกท่านด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่แล้ว
ผู้ดูแลโรงเตี๊ยมกล่าวด้วยความเป็นกังวล
ททำไมท่านถึงรู้ว่าเจ้าของโรงเตี๊ยมของเราเป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้ขอรับคุณหนูพาลี่
ข้าต้องการซื้อมันเจ้าค่ะ โปรดเสนอราคามา พาลี่พูดโดยแอบปากสั่นเล็กน้อยพลางมองไปที่เฉียวเฟิง เหตุที่นางปากสั่นนั่นเพราะว่าสถานที่นี้นั้นคือตำหนักสำนักเก่าของอดีตสำนักยุทธชื่อดัง อดีตเมื่อ สองร้อยห้าสิบ ปีก่อนที่เลื่องชื่อลือชานัก แต่ปัจจุบันเป็นเพียงซากตำหนักร้าง พร้อมว่ากันว่ามีวิญญาณสิงสู่ที่นั่นมากมาย เป็นที่โด่งดังของเมืองแห่งนี้ยิ่ง มันตั้งอยู่บนยอดเขาสูงทางทิศใต้ของประตูเมืองแห่งนี้ ซึ่งปัจจุบันไม่มีใครอยู่อีกแล้ว มันถูกปิดตาย และด้วยความที่ว่ามีชาวยุทธทั่วไปจำนวนมาก มักขึ้นไปลองของและสัมผัสประสบการณ์วิญญาณ ซึ่งว่ากันว่า แทบจะไม่มีผู้ผิดหวัง โดยเฉพาะทุกวันที่พระจันทร์เต็มดวง จะมีภูตผีปรากฏตัวให้เห็นกันตัวเป็นๆ ชื่อเล่นตำหนักนี้เป็นที่รู้กันก็คือ ตำหนักผีสิงประจำแดนใต้ อดีตสำนักสยบมังกร ซึ่งผู้ที่ไปสัมผัสภูตผีหลังจากเข้าไปเพียง เจ็ดถึงสิบ วัน ต่างตายในสภาพศพแข็งไร้ชีพจร ใบหน้าก่อนตายดูทรมานยิ่ง ไม่มีผู้ใดรู้ว่าคนเหล่านี้ตายได้อย่างไร แม้แต่แพทย์สำนักยิ่งใหญ่ก็มิอาจรักษาพวกเขาได้ ท่านหมอเจ้าสำนักแพทย์ยิ่งใหญ่บอกเอาไว้ว่าเป็นการถูกทำร้ายทางวิญญาณ แต่แม้ท่านหมอจะพูดเอาไว้แบบนี้ แต่ก็ไม่มีใครเข้าใจมัน สุดท้ายจึงเป็นตำนานน่าหวาดกลัวของเมืองแห่งนี้ก็เท่านั้น
ได้ขอรับ ข้าจะติดต่อนายท่านให้ขอรับคุณหนูพานรี่
จากนั้นผู้ดูแลรีบออกไปพร้อมกับรีบใช้ป้ายสื่อสารคุยกับใครบางคน หมายเหตุป้ายสื่อสารก็คืออุปกรณ์ติดต่อของโลกใบนี้คล้ายโทรศัพท์ในยุคปัจจุบัน แต่ต่างกันที่มีขอบเขตการใช้งานตามวัสดุที่ใช้หลอมสร้างอย่างถูกคือ ป้ายสื่อสารร้อยลี้ระดับราคา สิบ เหรียญเงินนิยมใช้กันทั่วไป ป้ายสื่อสารพันลี้ระดับราคา สิบ เหรียญทองมักใช้กันในหมู่ชาวยุทธและทหารรักษาเมือง ป้ายสื่อสารหมื่นลี้ระดับราคา หนึ่งพัน เหรียญทองมีแต่คหบดีและชาวยุทธที่ร่ำรวยอย่างแท้จริงถึงใช้กันได้ ป้ายสื่อสารทั่วโลการะดับสมบัติอาณาจักรมีเพียงผู้ปกครองเมืองหรือยอดคนจริงๆเท่านั้นถึงจะมีมัน ว่ากันว่ามันสามารถสื่อสารได้ครอบคลุมทั่วทั้งโลกใบนี้ไม่ว่าที่แห่งหนใด หมายเหตุเพิ่มเติม เฉียวเฟิงและเด็กๆของเขานั้นมีป้ายสื่อสารหมื่นลี้ที่พี่ใหญ่เฉียวเฟิงเปให้เหล่าเด็กๆกันคนละหนึ่งป้าย วิธีใช้งานก็ง่ายนิดเดียว เพียงแค่เอาป้ายสองป้ายชนกัน ป้ายทั้งสองก็จะจดจำกันได้ หากเมื่อไรเราต้องการคุยกับใคร ก็กระตุ้นด้วยพลังวิญญาณในตัว จากนั้นก็จะเห็นหน้าผู้ติดต่อบนป้าย ในห้วงจิตสำนึกของตัวเอง จากนั้นก็เลือกและคุยกันได้ง่ายๆ สักครู่ใหญ่ผ่านไป
คุณหนูพาลี่ขอรับ นายท่านของข้าบอกว่าถ้าท่านสนใจจริงก็ย่อมได้ เพียงแค่สองหมื่นเหรียญทองก็พอ สถานที่แห่งนั้นสวยงาม พื้นที่ก็กว้างขวาง แถมยังมองเห็นบรรยากาศในเมืองได้อีกด้วย ทั้งหมดนี้ราคาสองหมื่นเหรียญทองเพียงเท่านั้นขอรับ
พาลี่ตอบกลับสั้นๆแต่หนักแน่น หนึ่งหมื่นเหรียญทองจ่ายเงินสดพรุ่งนี้ ผู้ดูแลแทบไม่ต้องกลับไปใช้ป้ายสื่อสารตอบตกลงขอรับทันที ในใจพาลี่แอบเจ็บแค้นคิดในใจน่าจะต่อรองราคาให้หนักกว่านี้ โดยที่นางหารู้ไม่ร้อยกว่าปีแล้วที่ตระกูลเจ้าของโรงเตี๊ยมแห่งนี้ได้มันมา ตอนแรกคิดว่าจะสร้างกำไรจากมันอย่างงดงาม แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม ปัญหาไอเย็นที่หาสาเหตุไม่เจอ และเมื่อผู้ไปอยู่อาศัยหลายคนไม่นานก็มีอาการทางจิต หากอยู่ไม่นานทิ้งเอาไว้ก็หายไปเอง แต่คนที่อยู่นานนับปีหรืออาศัยอยู่ในคืนพระจันทร์เต็มดวง แต่ละคนไม่นานกลับมีสภาพกลายเป็นคนเสียสติรักษาไม่หายนั่นคือผู้โชคดี หากแต่ส่วนใหญ่คือตายใน เจ็ดถึงสิบ วัน นานวันเข้าผู้คนต่างรู้ข่าว จึงไม่มีใครคิดเป็นเจ้าของอีก แม้ตระกูลเจ้าของโรงเตี๊ยมอยากขายมานานแล้ว แต่หาคนเสนอราคาที่ขาดทุนน้อยไม่ได้เลย ตระกูลเจ้าของโรงเตี๊ยมจึงจำใจเก็บมันเอาไว้ จนกระทั่งวันนี้จริงๆแค่ราว ห้าพัน เหรียญทองพวกเขาก็พอใจแล้ว ยอมขาดทุนเล็กน้อย เพราะราคาได้มาในยุคสมัยก่อนคือ เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญทอง แม้ค่าเงินเสื่อมไปบ้าง แต่พวกเขาหาได้สนใจ ขายได้แค่ ห้าพัน เหรียญทองก็นับว่าประเสริฐแล้ว หากแต่ตอนนี้เมื่อมีคนให้ราคาตั้งหมื่นเหรียญทอง จะปฏิเสธได้อย่างไร ดีใจยิ่งอยู่ดีๆก็มีเงินเพิ่มในกระเป๋า เมื่อการเจรจาจบลง พาลี่เป็นกังวล นอนจับไข้เล็กน้อย กลัวว่านางต้องไปอยู่สถานที่แห่งนั้น นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใคร กดติดตามค่ะ